ฮัลโหล วันนี้ผมจะมาแนะนำเว็บ gramfree.net นะครับ หาเงินออนไลน์ได้ที่บ้านช่วงวิกฤตโควิด 19 นะครับ หาง่ายๆ ไม่ต้องทำอะไร ง่ายๆเลย กดลิ้งสมัครใต้คลิปนี้ แล้วก็เริ่มทำเงินได้เลย สะสมเหรียญแกรมครบ 500 แกรม แลกเป็นเงินเหรียญ US ดอลลาร์ 1,000 นะครับ ได้ง่ายๆ เท่ากับ 30,000 บาทไทยนะครับ ลองดูนะฮะ กดเข้ามาหน้าแดชบอร์ดก็จะเป็นในลักษณะนี้นะฮะ มีคนได้เหรียญที่ลุ้นโรทุก 1 ชั่วโมงทุกคนนะฮะ กดเข้าไปป๊บนะฮะ อย่าลืมกดตรงคำว่าฟรีตรงนี้ ก็จะมาหน้าให้เล่นถ่าหมุนนะฮะ เหมือนฟรีบิตคอยน์นะฮะ กดคำว่าโรนะฮะ สูงสุด 1,000 แกรมก็สามารถสั่งสอนได้เลย แล้วก็มีลอตเตอรี่ด้วยนะฮะ ลุ้นลอตเตอรี่นะฮะ ได้ตามรางวัลนะฮะ 1 ถึง 10 ได้ 2,500 แกรมนะฮะ ตามเรทได้เลยนะฮะ แล้วก็ดูวิดีโอนะครับ อย่าลืมครับ ดูวิดีโอง่ายๆนะฮะ ดูวิดีโอแล้วก็ให้เราอัปโหลดวิดีโอของเราลงไปด้วยนะครับ เพื่อจะได้เหรียญแกรมเพิ่มขึ้นนะฮะ เนี่ย วันๆหนึ่งก็ดูประมาณ 13 วิดีโอนะฮะ แล้วก็กด Smart Contest นะฮะ กดทุก 1 วันนะฮะ สะสมเหรียญไปเรื่อยๆฮะ ง่ายๆแค่นี้ฮะ ถอนเงินผ่านวีซ่า มาสเตอร์การ์ด บัญชี PayPal บัตร Payoneer Payeer นะฮะ แล้วก็ Bitcoin Bitkub สตางค์โปร ได้ทุกอย่างนะฮะ เพื่อนๆสนใจทดลองดูนะฮะ ไม่ต้องลงทุนก็ได้ครับ กดลิ้งสมัครใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ